เรามาถึงฟอนเทนแล้ว ภารกิจของเราคือปกป้อง Furina และประชากรคนอื่นๆในฟอนเทนไปเลยคาซัคสถาน
ได้นำไปเลยได้
padoru.
เวลา Furina ติดเชื้อ เราไม่มียารักษาจะทำอย่างไรดี แล้วเยอรมันล่ะ เรามาแล้ว เยอรมันเราจะให้นายใช้ยารักษาคว้าใส่ Furina ได้เฮ้อ
ขอบคุณนะ
ไม่มีปัญหาครับท่าน Furina เยอรมันเป็นคนคิดยาครับ
พวกคากิโก
ใช่
ข้าไปก่อนนะ
บาย พวกเรากลับค่ายกันเถอะ ได้ เราเปิด portal เอง